ก็กลายเป็นที่ฮือฮาของเหล่าชาวด้อมเลยล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดเมื่อคืนวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา สาวจีนคนสวยขุยอัน คู่จิ้นสุดฮอตของอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์ออกมาฟาดเดือดพวกยูสผียูสปั่น งานนี้บอกเลยว่าสาวขุยอันไม่หยอง โต้กลับแบบผู้ดีที่ไม่มีคำด่าสักคำ แต่พวกยูสผีต้องมีอาการจุกอกเจ็บจี๊ดในใจแน่ๆ ที่เริ่มเรื่องมาจากที่ยูสปั่นเจ้าเก่ารายเดิมเข้ามาป่วนในช่อง TikTok กูคือด้อมแพนด้าที่เป็นแฟนคลับตัวยงของแน็กชาลี และชื่นชอบความจริงใจของสาวขุยอันในเวลาเดียวกัน เขาได้แชร์คลิปที่ขุยอันโต้กลับยูสผีนี้ โดยระบุว่าจะไม่ให้ผม protect น้องได้ยังไง น้องยังออกมาปกป้องตัวเอง ที่จากข้อความก็จะเห็นว่ายุทธปั่นมันแซะขุยอันว่าชอบหาแสงทำซีนให้ FC ใจฟูมโนไปไกล ซึ่งด้านขุยอันก็ตอบกลับแบบจี๊ดใจมากว่า ใช่เลยค่ะ วิดีโอทุกคลิปของฉันมีคุณอยู่ด้วยหมด คุณรักฉัน 200% แน่นอน หลังจากนั้นล่ะค่ะ ในคลิปต้นเรื่องนี้ไอยูสปั่นคนนี้ก็เข้ามาแซะขุยอันในคอมเมนต์อีกรอบว่า รู้แค่ว่าชาลีไม่เอาขุยอัน หลายด้อมเขารอหัวเราะอยู่ ขุยอันก็ฟาดกลับอย่างไวว่า งั้นเราก็รอดูนะคะ ว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวตลก ห้ามร้องไห้นะคะ ซึ่งคอมเมนต์อันนี้ไอยุทธปั่นนี้มันก็ลบไปแล้วนะคะ แต่เจ้าของช่องก็แคปไว้อย่างไว นอกจากชาวด้อมจะแอบสะใจเบาๆแล้ว กับการฟาดเดือดของขุยอันก็ยังรู้สึกใจฟูฟูมาก แบบนี้มันหมายความว่าชาลีกับขุยอันเขาเป็นแฟนกันแล้วเหรือคะ เหมือนขุยอันต้องการบอกประมาณว่ารอเลยนะ ถ้าเปิดตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ อย่าร้องไห้ละกัน แบบนี้ก็แอบลุ้นข่าวดีของคู่นี้เลยสิคะ และถึงแม้ยูสบันนี้มันจะลบคอมเมนต์ที่ขุยอันโต้กลับไปตอนนั้น มันก็ยังไม่ละความพยายาม ยังคอมเมนต์สู้อีก ว่าถ้าชาลีไม่เลือกเธอ อย่าพา FC ไปด่านะ ขุยอันก็โต้กลับว่า ฉันเคยพูดไว้นานแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต้องขอบคุณชาลี ห้ามทำร้ายเขา ไม่ได้ดั่งใจ ยังไงก็ห้ามไปด่าเขาเด็ดขาด ก็เอาเป็นว่ายุทธปั่นนี้ตรรกะมันก็เพี้ยนสุดๆ คืออคติขุยอันแบบ 100% ไม่ได้รู้จักเลยว่าขุยอันเป็นคนแบบไหน สักแต่จะด่า แต่สิ่งที่มันด่าก็ไม่ใช่สิ่งที่ขุยอันทำทั้งนั้นเลยนะคะ ยูสนี้มาจากด้อมไหน อันนี้ก็เดาง่ายมาก เพราะคำด่าของมันก็สะท้อนกลับไปยังโฮสต์ของมันเต็มๆ คำใบ้ก็อยู่กับสิ่งที่มันแซะขุยอันทั้งหมด ก็ต้องเป็นด้อมที่ชอบเอาใจ FC ของตัวเอง ชอบให้ FC มโน พอไม่ถูกเลือกก็ให้ FC มาด่าชาลี